ผ่านชีวิตมาทุกรูปแบบวันนี้พระเอกดังโชว์ภาพคู่เมียเผยความสุขที่แท้จริงอยู่นี่ มีโมเมนต์ให้แฟนแฟนได้อิจฉากันตลอดเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงพระเอกสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์ และภรรยาสุดที่รักวิกกี้พีมนยาล่าสุดหนุ่มเวียร์โพสต์ภาพหวานคู่กับภรรยาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมร่ายยาวถึงความสุขอันแสนเรียบง่ายและแท้จริงผ่านแคปชั่นว่า แฮชแท็กสุขไม่มีวันหยุดวิกกี้เอ็กซ์พลอเรอร์ไปไหนไปกันความสุขอยู่รอบตัวเราไม่ต้องมองไปไกลคนข้างๆคนในครอบครัวคนที่อยู่ตรงหน้านั้นแหละครับความสุขที่แท้จริงสำหรับผม